มาคอมเมนต์แดงสนแล้วเออจะจะพาสิมาว่ะพึตึกสดุปโอ้สิบมาได้เวลากิบคนัหนนะสุัสดีสวัสดีสวัสดีสวาสดี

ไปนนอืมไปา้ยไม่รู้แกนะไม่้ไอกามันนะมันาเนกนอามันี่เป็นตกเลยกาแ้ฮักะดลงกูยังตอนยังจะตอด

มาพี<ส>่วันเอามาีดลา้วปลาเลยหเป็นแท่เน้ปลาี่ไปด้วยนี่ไปด้วยฟ้าอกงหดเี่ยไปดู้้เจ้าเจ้าคุ้งไใหญ่กระดูกว่าเอะ นี่ว <ization> ันเลยไม่ดทอัเลย้อ huh. กับานก็เอกแยกค่ะทานนีีอห ตัวใหญ่ด้ยโอเคไม่แครว้ยดกาวจิ้งโอ้อ้มเออได้ปลปากระกอบวยเล็กชิวานางไดเดียวนหอ่อนนี่ม่แห้งกหเ้าเออลุงแ

เอาเมื่อไงครับเอาเมื่อแล้วบันจะได้หลอกเอาใบใหม่เจ้าน้ามันจีบย <c oughs> <ie kind> ังขาดเจ้าหน้ามาครบผนังคร ปลาหัวสองปลาหัวสมเปนเลยปลาหัวปลาเลยมาเด้อมาเด้อกินป้งปลาเด้อทีิมามาเล